กราบสวัสดีชาวโลกที่โชคดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Not S วันนี้เราก็จะมา สอนวิธีการนี่ <laughs> เอาคลิปใน TikTok แบบมีเสียงด้วยนะครับผม มาใส่เป็นหน้าจอ wallpaper หรือว่าหน้าจอหลักนั่นเองครับผม มาอันดับแรกเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม เข้านี้เลย Play Store <laughs> เราเขียนว่า NoxLucky Wallpaper นี่ ให้เราค้นหาคำว่า NoxLucky Wallpaper นะครับผม เขียนว่า NoxLucky ก็ขึ้นแล้ว แล้วก็ให้เราโหลดตัวนี้มานะครับผม NoxLucky ภาพพื้นหลัง 4K 4D อะไรเนี่ยดูอนิเมะออนไลน์ ให้เราโหลดนี้มาแล้วเข้าไปครับ แล้วเข้าไปเลยนะครับผม นี่ก็แจก wallpaper อะไรไม่รู้ นี่ให้เราล็อกอินนะครับผม นี่ผมล็อกอินแล้ว มันจะมีให้ล็อกอินเฟซ Google อะไรนี่นะครับเฟซกับ Google ผมนี่ผมใช้ Google นะครับผม ล็อกอินเสร็จแล้วก็ให้เรา ไปเข้าไปใน TikTok เลย ผมไม่รู้ว่าล็อกอินหรือว่าไม่ล็อกอิน ไม่ล็อกอินน่าจะทำได้เหมือนกันแหละผมไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมล็อกอินไว้เฉยนะครับผม มาเข้า TikTok เลย ยิ่งพูดยิ่งงง เข้า TikTok อย่างเดียวโหลดแอปตัวนั้นมาแล้วเข้า TikTok เลยนะครับผม เข้า TikTok เสร็จหาคลิปที่เราต้องการจะเอานะครับผม มาสมมุติผมเอาคลิปนี้เลย สมมติผมจะเอาคลิปนี้ใช่ไหมครับ โอ้โหของด้วย สมมติผมจะเอาคลิปนี้นะให้เรากดแชร์ กดตรงนี้ตรงแชร์ แล้วกด อื่นๆ กดอื่นๆนะครับผม กดอื่นๆเสร็จแล้วก็ให้เรา หาคำว่า NoxLucky มันจะขึ้นอยู่นะครับผม นี่ NoxLucky ให้เรากดเข้าไปนี่ของผมอยู่ตรงด้านซ้าย ให้เรากดเข้าไปเลยแล้วก็รอครับผม เน็ตช้าก็รอนานเน็ตเร็วก็รอเร็ว ดูตัวอย่าง แล้วก็ กดดูตัวอย่างเมื่อกี้นะครับผมแล้วกดตั้งค่าไป ตั้งเป็นหน้าจอหลักนะครับผมตั้งเป็นหน้าจอหลักเสร็จแล้วก็รอแป๊บนึง ก็จะมีโฆษณาก็ธรรมดานะครับผม แล้วกดกากบาทออกเลยนะครับผม นี่ก็เสร็จแล้วตั้งค่าสำเร็จแค่นี้ นี่แค่นี้ แค่นี้ใครบอก มีเสียงด้วยครับผมเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ฟัง
Catch 'em all.
นี่ก็จะประมาณนี้ครับผม มีเสียงด้วยนี่อย่างเท่ คลิปนี้ก็ <laughs> มีแค่นี้นะครับผม ทำง่ายไหม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ผมด้วยผม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วย หรือว่าใครจะมีอะไรสงสัยถามมาได้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย
Come, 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 selector.